ดีพี่น้อง บักกุดเต๋จ้ะ บักกุดเต๋ลำใยนะจ๊ะ เฮ็ดน้ำจิ้มพริกดองไว้แล้วนะจ๊ะ กินคู่กับน้ำจิ้มพริกดองจ้า แซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มเด้อจ้ะเด้อ ฮ้อนๆ กำลังนึ่งข้าว กินกับข้าวเจ้าก็ได้นะคะ สำหรับบักกุดเต๋ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับอะไรก็อร่อยหมดนะ วันนี้นึ่งเอาค่ะ ข้าวกำลังขึ้นเนาะ รอสักครู่ จัดเวทีถ่าก่อน บักกุดเต๋ลำใย ลำไย พริกน้ำส้ม กินแก้เลี่ยน บางคนก็จะเอาพริกสับ กระเทียมสับโรยเลยค่ะ ถามว่าเหมือนพะโล้บ่ บ่เหมือน ลำไย พะโล้จะออกหวาน ตัวนี้จะไม่หวานนะ ตัวนี้จะออกกลมกล่อม เค็มนิด เค็มปะแล่มนิดๆ บักกุดเต๋นี่เฮ็ดได้หลายอย่าง จะเอาอิหยังมาเฮ็ดก็ได้ จำพวกเนื้อสัตว์นะคะ แล้วตัวเครื่องเคียงจะใส่อะไรก็ได้ ใส่เต้าหู้ ใส่ฟองเต้าหู้ ใส่เห็ดหอม เห็ดเข็มทอง ได้หมด แต่ว่าแม่น้อยบ่กินเห็ดหอม เห็ดเข็มทองแม่น้อยก็บ่มักปานใด แม่น้อยเลยมักหน่อไม้ ที่สำคัญมันแซ่บนำเครื่องเทศดีๆ เนาะ ฉะนั้นเจ๊เอ่ยว่ามันแซ่บต่างกัน ไปมาจากมาเลเซียเลย ลางคนกินกับหมั่นโถว ลางคนทำเป็นก๋วยเตี๋ยว ลางคนเฮ็ดเป็นก๋วยจั๊บ ลางคนกินกับปาท่องโก๋นะคะ บางคนก็กินกับอันซาลาเปา กินกับข้าว แล้วแต่ เขาเจ้ากินกับน้ำชา <coughs> เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางมาเลเซีย สิงคโปร์ หาดใหญ่ แล้วก็ประเทศอะไรอีกล่ะ มันหอมอะ เครื่องเทศเนี่ย เอามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวคือสิแซ่บ เตาดากมือตอนถ่ายคลิป ตอนสิปิดคลิป ลำใยแซ่บ นุ่มนิ่ม ถืกน้ำซอสกลมกล่อมไปเลยนะ ดีนะได้ซื้อบัวหิมะมาแต่เวียดนาม จะเปิดกล่องเจิม สุดยอด หน่อไม้เข้ากันคักเลยพี่น้องเนาะ หอมเครื่องเทศ เครื่องยาจีน หอมเลย อยากสิเฮ็ด สิเฮ็ด สิเฮ็ด มื้อนั้น มื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนั้น โอ้ย เดี๋ยวเลิกเปิดโลงแล้ว อุตส่าห์อาบน้ำแต่เช้า ก็บ่เช้าดอก 5 โมงกว่าแล้ว ว่าสิพาพี่น้องไปสำรวจป่าเลย พุ้นน่ะเลย เลยหนองน้ำเลย จุดท่องเที่ยวไปแล้ว มันสิมีป่า เฮาจะคิดออก ว่าสิพาไปแบบ ฝนก็ตั้งเค้าแท้พี่น้อง ประมาณ 6-7 โล หรือเผลอๆ อาจจะเกิน มันต้องข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปทางแม่น้อยไปเก็บอยู่ทางหน้าร้านอาหารนี่แหละ จำจะขับตรงไปเลย นั่นมันก็สิมีสะพาน หม่องสะพานนั่นที่แม่น้อยเคยไปลอยกระทงนั่นนะ หม่องที่แม่น้อยไปเบิ่งอันแสงเหนือเสือใต้น่ะ เลยไปอีกเกือบโล เป็นป่า อุตส่าห์ตื่นขึ้นมา ว่าสิพาพี่น้องไป ฝนบ่ตั้งเค้า ในกำนี่เห็ด เห็ดคันตาเลน หรือว่าเห็ดเหลืองเนี่ย เก็บมาแล้ว ทำความสะอาดเสร็จแล้วล้างน้ำแล้วไปตากบ่ดี มันดำ ตัวแรกนะมันสิดำ อันที่สองแม่น้อยเอามา ไปเก็บมาแล้ว ทำความสะอาดปั๊บตากเลย ออกมางาม สีเหลืองงาม มันถืกน้ำมันสิดำ คือมันสิคล้ำหน่อยนึง กินกับก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ก็สิแซ่บอยู่เนาะ เห็ดหมูอันติดมันแค่ห้าตอนซ้ำนี่นึง ไม่บักหลาย เบิ่งแม่ปูมันสิกินบ่ มันมาจังว่าอุ่นให้มันกิน โอ้ย แซ่บ แซ่บตายคืน อีกคำหนึ่ง ติบข้าว บ่เฮ็ดหยังหลายดอก ตำแจ่วปลาทู ส้มผักก็เต็มถ้วยอยู่ นี่บักกุดเต๋ ตำบักแครอท พอเนาะ เฮ็ดหลายก็เหลือ